สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเต้นสนุกกันแล้วกับพี่เอม พี่ฟ้า พี่แป้ง นักเต้นเท้าไฟ มาเริ่มที่ท่า warm up กันก่อนเลย 1 2 3 ปูไต่ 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 และปูไต่ ท่าเต้นในวันนี้นะคะ เป็นท่าเต้นที่เกี่ยวกับสำนวนเคียงบ่าเคียงไหล่ การอยู่ร่วมกัน ร่วมทุกข์ ร่วมสุขกัน จะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง มาดูกัน 1 2 3เธอสู้ ฉันป้องกัน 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 เวลาเราต่อสู้ออกรบในสงครามนะคะ คนหนึ่งสู้ คนหนึ่งก็คอยระวังหลังให้เพื่อความปลอดภัยค่ะ มาดูท่าที่2กันเลย 1 2 3 ล้ม ฉุดขึ้นมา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  ถ้าคนใดคนหนึ่งนะคะ ล้มลงไปด้วยความเสียใจ เราก็ต้องให้กำลังใจฉุดเขาขึ้นมาจากความเศร้าค่ะ มาดูท่าที่3กันเลย 1 2 3 ซักตาก กวาดถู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  อยู่บ้านเดียวกันนะคะ เราก็ต้องช่วยกันทำงานบ้านค่ะ บ้านของเราจะได้สะอาดน่าอยู่ 1 2 3 ปูไต่ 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 และปูไต่ เธอสู้ ฉันป้องกัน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  ล้ม ฉุดขึ้นมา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  ซักตาก กวาดถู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  ปูไต่ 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 และปูไต่ ได้เต้นเคียงบ่าเคียงไหล่กับเด็กๆเนี่ยสนุกมากเลยค่ะ ไว้พวกเรามาเต้นกันใหม่นะ